คุยกัน
ไม่มีมานะแยกลงได้เลย
มีตรงตี้ตรงนี้ครับตี้หนึ่ง
เหรอ
มีเหรอ
มีผมเห็นอยู่
โอเค งั้นเก็บเลย
อะไรครับเก็บนะ
คือแบบไม่ต้องออกอะอะไรประมาณนี้
โห เดี๋ยวไปอันซ้ายให้ครับ
นะฮะได้ฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้โห แวบ
ขอ200
ได้ครับ อ่ะ เตรียมเอา <laughs> ของเล่นกับผมด้วยอันหนึ่ง เยอะมากเลย ใครมีกระสุน RPG เก็บไว้ให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ชาร์จบ้าน
บอลตี้อยู่ตรงตะกร้า
ได้เลยเดี๋ยวไปเก็บมันเผื่อมันจะเป็น bounty ต่างคนต่างเป็น bounty
อ้าวตรงโหเหรอโอ้ยมีคนเข้าแล้วบอตตี้เข้า
เฮ้ย stronghold เหรอใกล้ มีคนขวามือ
ตัวเดียวเองที่เข้า
ตัวเดียวมีขวานะ เก็บ ตรงนี้ตรงนี้
ขวาขวาขวา เชือดคอมันก่อน
ผมไม่กล้า ใจมันต้องนิ่งพอ โอ้ใจเย็นนะลูก
มันจะทำเสร็จแล้ว โอ๊ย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 
โอ้ใครยิงวะนะ
แทงอยู่เลย พี่
มีมานะมีมานะ
มีมาพวกมันยิงครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
ข้างนอกเลย
ไม่เห็นแล้วว่ะ
ตั้งอาจตามมาแล้วครับสวัสดีคุณปาล์มนะฮะ เก็บเบาๆ เก็บที่หัวใจของเธอ นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้านะคุณเจมส์ ตัวเลยเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
คุณเจมมาแล้วเดี๋ยวผมกำลังดูให้ นี่
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
คุณแพ็คคุณแพ็ค เฮ้ยโต
หมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
เหลืออีกที่เหลืออีกที่เหลืออีกที่ แพ็คคุณแพ็คคุณแพ็ค
แป๊บนึงผมกำลังไป
ชุบไปก่อนชุบไปก่อน
เอ้ยโดนบอดอีกอะบอดแม่งอยู่ข้างหลัง
ช่างมัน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 บอด ขอบคุณคุณปาล์มด้วยนะครับ คุณปาล์ม ไปคุณเจมผมพร้อมแล้ว
โดนตัน
ได้ผมโดน
ชั้นบนนะระวังชั้นบน ระเบิดระเบิด
ก่อแตกก่อแตก
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน โดนระเบิดผมโดนระเบิดผม
ไปเลยไปเลยเล่นเลยเล่นเลย ในห้องในห้อง สวย
ไว้หนึ่งไว้หนึ่ง โอ้ โอ้ ผมเจ็บข้างนอกตายแล้ว ตัวสุดท้ายพอดีเพื่อนมาอยู่ข้างหลัง มาทุกคนมา เจ็บไปแล้ว
ไม่มีเลยตรงนี้ไม่มีเลย
แตกแท้บอท
เฮ้ย
คุณเจ็บข้างล่างข้างล่างข้างล่างโดดลงมา ทันไหมปะ
จะดาว
ระวังหอนะ เพื่อนมันค่อยๆลง ไม่ โอ้ย ใช่เลยเหรอคุณเจม
ผมแอร์ไต ดัก
ตายสองว่ะ
กดวิทย์ขึ้นสุดไม่สุด
เฮ้ยไขดรอป ข้างหน้าผมดรอป
ใช่ใช่ airdrop ตก พอดีแหละผมอยากได้ สวย ลวงไป หงายหลังลงเลยว่ะเมื่อกี้
ไปกันเร็วจัง <laughs> วิ่งตามไม่ทัน
เราตามไม่ทันหรอกพี่
เร็วเร็วเร็ว อาหารแล้วเร็ว
เราไม่ได้ดักโหลดเด้อ <laughs> เราแค่วิ่งผ่านมา <laughs> เสียวหัวแตกว่ะใครยิงมาวะ
เฮ้ย สไนป์
ไม่ ไม่ใช่
ไปยิงมา
เป็นยิงมายิงสวนกันมา โอ้ยไม่เอ้ยมีเขา
ข้างหลัง
เข้าตรงไหน
หมอบไว้หมอบไว้หมอบไว้ยังไม่ทราบพิกัด
นี่ตรงนี้ตรง mark ตรง mark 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 mark
เห็นแล้วเห็นวิ่งเข้าบ้านแล้ว
ตรงบ้านตรงบ้านตรงบ้านบ้าน
ไป มึง
อย่าเพิ่งหันมานะ
เฮ้ย
อย่านะอย่านะ
อย่า
เอา
รอ
ไม่เป็นไรโต รอดไหม
รอรอรอพี่รอรอ
เดี๋ยวไป
โอ้โหโอ้
โอ้โห
โห
รีบวิ่งเลย
เข้าแล้วบ้านเข้าแล้วเอาที่หนึ่งให้ได้ฮะ ไป เหลือ20
อย่าไปทางมันเลยนะ
ไปไหนละหาไม่เจอ
โอ้ยได้อยู่
เรา
เข้า
ได้ดิ
ต้องหาบ้านอยู่นะ
วงไหม
ต้องเข้าเลยอ่ะ
เรา
นี่ตรงนี้
ได้
อู้ปิงปิงปิง
ไป วงเล็กแต่เหลือเยอะจัง ได้ให้เหลือตั้ง36คนครับ
ต่อบ้านหน้าบ้านหน้า
ไปโต เว้ย โอ้
ขันมาขันมา
สวนได้อยู่สวนได้อยู่
เฮ้ยหลังเข้า
แต่ไว้เข้าไป มันจอดแล้วมันจอดเข้ามาแล้ว แพ็คเข้ามาแล้ว
โอ้ยหลังเข้า เสียดายอ่ะเมื่อกี้แม่งมา โอ้
แอร์ไตคุณบีระวัง
โอ้ย
อุ้ยทะลุอีกเหรอ
ข้างนอกข้างนอกน้อง
Magda-drop yung mga
มาแล้วมาแล้ว
ข้างล่างข้างล่างกูเจ็บ
เติมเกาะ มีระเบิดครับมีระเบิด
ข้างล่างไหน
มาแล้วขวา
ระวังหลังคานะ
ลูกคุณหัว
โอ้ ไปชิ
Pwede din sa pader, pwede sa pader, pwede sa pader.
เติมเกาะเติมเกาะ
หมด คุณเกมมีกรอบป่ะ
มี
ทิ้งเลยทิ้งเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
แล้ว
ก่อแตกแล้ว
โอ้ย
สวย
โอ้ยผมเก็บไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปืนฉีดยาชุบไม่ได้ครับ เขาปืนฉีดยาเขาได้ชุบเป็นตัวเอง โอ้ยข้างหลังคาอยู่
เดี๋ยว
คุณบีเล่นข้างบนนี่
หลังนั่นแหละ
ว้าย
สวยกระสุนหมดก่อน
ยิงกูไม่โดน
เขาโชคดีแหละกระสุนเขาหมดก่อน
ตายตาย
สวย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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เลือดเลือดเลือด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พอได้อยู่ ออกวง อีนี่นะนี่
ได้
เหลือสามนะ
Gago! Taas! วงเดียววงเดียววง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 
อุ้ยโอ้โหล่วง
ลงขวา หลัง
คุณบีวิ่งวิ่งเข้าวงวิ่ง
ไปก่อนไปก่อนเกม
สไตล์ลอง
ผม air strike ไว้
บอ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 
ออก
มันอยู่ซ้ายคุณบีมันอยู่ซ้าย
ทีเดียวนะสองตัว
นั่นน่ะ สวย
หมุน
สวย หมดแล้ว ต้องอย่างงั้นคุณบี
เออ
12ตัวไว้ โอ้ย เลือดหายใจไม่ทันท้องเลยเมื่อกี้
<laughs>
โคตรเติม สวยงามครับ
ขาดอะผมบอกเลยวงอะ <laughs>
เราไปตัดคลิปแล้ว <laughs> ปืนสั้นโคตรหัวทุกคน อยากเล่นด้วยเลยเก่งมากครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคน นี่ แพ็ค เหรียญกล้าหาญ
คุณบีรอมันจบก่อนนะแล้วก็ค่อยออก
ได้
EXP หมด
โอ้ยของเราติดกันนี่หว่า
10 10 12ได้อยู่